สวัสดีครับ ผมนุ้แอดมินช่อง หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับออนไลน์เรื่องเกี่ยวกับจุดเช็คอินเพจที่ไม่ค่อยมีใครทำคือตำแหน่งของร้านค้าเดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นความรู้เพิ่มเติมครับ ไม่ใช่การสอนให้ทำตามนะ เพราะมันยุ่งยากวุ่นวายเหมือนเหมือนขี่ช้างจับตั๊กแตน แต่ให้รู้ว่าเออมันมันสามารถพลิกแพลงเอาไปใช้ประโยชน์อะไร หรือเพื่อไม่เป็นการสับสนว่าบางคนจุดเช็คอินโดนบล็อก แล้วจะต้องวิ่งหาวิธีการเข้าไปทำเพจร้านค้าให้คลายข้อสงสัย ไม่เน้นให้ทำตาม เพราะมันยุ่งยากมากๆ ที่แนะนำคือให้ทำเป็นจุดเช็คอินบนเพจธรรมดา กล่าวสรุปคือลงรายละเอียดให้ครบให้จบให้ถูกต้อง ซึ่งเจ้าของกิจการส่วนใหญ่ไม่มีเวลาทำ ผมเปิดรับจ้างทำรับงานอยู่นะครับทำจุดเช็คอินเพจเบอร์โทรมุมหน้าจอนะ หรือจะ add ไอ ดี ไลน์ หนึ่งศูนย์เจ็ด เช็คอินครับ ที่สำหรับคนที่เก่งคอมพิวเตอร์ก็คงจะไม่มีปัญหาครับ ไปจัดการเพจแล้วแก้ไขรายละเอียดให้ครบให้จบให้ถูกต้อง แค่นี้คุณก็มีจุดเช็คอินแล้ว หรือบางคนที่มีปัญหาจุดเช็คอินโดนบล็อกเนื่องจากสมัยก่อนเราทำแบบลวกๆ ผมก็เคยทำคลิปนะแบบลวกๆ ซึ่งให้ทุกคนทำตามได้ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ มันต้องครบต้องจบต้องถูกต้องที่สุด คุณอาจจะได้ใช้ skill ตรงนี้ครับ เพจร้านค้าครับ แต่ถ้าโดนบล็อกจากการกรอกข้อมูลไม่ครบไม่จบไม่ถูกเนี่ยก็เข้ามาในเพจไงครับ ก็แก้ไขการแก้ไขรายละเอียด คลิกรูปดินสอ ก็ไปแก้ให้มันถูกซะนะครับ มันก็จะอนุมัติจุดเช็คอินกลับคืนมาไงครับ แต่ที่ผมยกตัวอย่างเพจ ห้าพัน ไลค์แล้วไม่สามารถระบุแผนที่ได้ เขาเรียกว่าเป็นเพจร้านค้า คือเพจหลักจะไม่สามารถมีจุดเช็คอินได้นะครับ จะต้องทำเป็นเพจย่อยขึ้นมา ที่ผมโชว์ให้ดูข้างต้นคือตรงนี้ครับ ตำแหน่งของเพจร้านทางเข้าเนี่ย หน้านี้คือหน้าตัวจัดการโฆษณา Facebook ก็เข้าผ่านตัวจัดการโฆษณา Facebook แล้วมีทางลัดเป็นตำแหน่งของร้านค้า ทำไมมันมาอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเขาเขาอาจจะรวบรวมสถิติผู้คนเข้ามาเช็คอินเพจเป็นกลุ่มเป้าหมายไงครับ มันจึงมันจึงมีเครื่องมือบนตัวจัดการโฆษณา Facebook ใครที่เคยเช็คอิน เราสามารถสร้างเป็น Custom Audience ประมาณนี้ครับ แล้วเอาไปขยายเป็น Lookalike Audience พลิกแพลงกันได้นะครับ ถ้าไม่เจอปุ่มทางลัดก็เลื่อนหานะครับ มันมันอยู่ตรงนี้ครับ เครื่องมือสามขีดก็เลื่อนหาด้านล่างครับ ตำแหน่งของร้านค้านี่ไงครับสำหรับบางคนที่โดนบล็อกถาวรไม่รู้จากการ error จากปัญหาอะไรก็แล้วแต่เพจหลัก ไม่สามารถอนุมัติจุดเช็คอินได้นะครับ อาจสาเหตุอาจจะเกิดจากคุณไปแก้ไข location บ่อยเกินไปย้ายนู่นย้ายนี่เปลี่ยนชื่อทำให้ระบบมัน error แล้วเนี่ย อาจจะได้ใช้ skill นี้นะครับ คือเข้าไปหน้านี้หน้านี้ก็ได้ถ้าเข้าไปหน้านี้ตัวจัดการโฆษณาแล้วไปสามขีดเครื่องมือทั้งหมด เมื่อคุณคลิกเข้าไป เขาจะให้คุณยืนยันสองชั้น นั่นหมายถึงบัญชีเฟซของคุณต้องมีการเปิดยืนยันสองขั้นตอนนั่นเองครับ เดี๋ยวหาคลิปมาฝากครับการยืนยันสองขั้นตอนเข้ามาในตำแหน่งร้านค้า แล้วคุณสังเกตโปรไฟล์เพจไม่ว่าอาจจะอยู่ตำแหน่งขวามือนะ ให้คุณเลือกเพจที่ต้องการที่จะที่จะทำเป็นเพจร้านค้านะ เขาเตือนว่า เขาจะลบ address ลบที่อยู่เพจหลักแล้ว เขาจะให้คุณสร้างเพจร้านค้าขึ้นมาใหม่ ยอดเช็คอินต่างๆจะหายหมดเลย คุณต้องเช็คดูให้แน่ใจว่าคุณโดนบล็อกถาวรจริงหรือไม่หรือแค่หรือแค่กรอกข้อมูลผิด และโดนบล็อกชั่วคราว ก็สามารถที่จะสร้างจุดเช็คอินเพจร้านค้าได้นะครับ มันก็เชื่อมเข้าเพจแต่ยอดเช็คอินมันก็จะเริ่มนับหนึ่งใหม่นั่นเองครับ เพจร้านค้าจะเริ่มจากศูนย์ไลค์นะครับ คุณก็ต้องไปเพิ่มยอดไลค์และลงรายละเอียดอื่นๆให้ครบให้จบให้ถูกต้อง ก็จะสามารถได้รับการอนุมัติเพจร้านค้า เริ่มเช็คอินได้นับหนึ่งใหม่นะครับ จากที่เคยมี ห้าพัน ห้าพัน รายการเช็คอินก็จะเริ่มนับหนึ่งใหม่ แต่เป็นเพจเดิมเชื่อมเข้าเพจเดิมมาดูตัวอย่างนะครับ เพจเนี่ยฮะสถานีหมาล่ามียอดผู้ติดตาม ห้าพันห้าร้อย เมื่อสร้างเพจร้านค้า จากหน้านี้แล้ว สิบเอ็ด ไลค์นะครับ เขาจะให้คุณระบุคือวงเล็บเนี่ยหมายถึงสาขานะครับ สาขาที่ไหน ชื่อเพจชื่อเดียวกันนี่ ชื่อเพจชื่อเดียวกัน อาจจะมีหลายสาขา คุณก็สร้างเพจร้านค้าสถานที่เพิ่มได้เรื่อยๆครับ ภายใต้ชื่อเพจเดียวกัน ในการโพสต์อัปเดตสถานะทุกสาขาจะได้พบเจอโพสต์อันเดียวกันเป๊ะจากสาขาหลักนะครับ ร้านสาขาหลักจะไม่มีที่อยู่นะครับ ผมไม่มีข้อมูลในการย้อนกลับไปสร้างที่อยู่บนร้านค้าหลัก ลองอ่านดูเงื่อนไขรายละเอียดของเขานะครับ ตามนี้เลย ถ้าคุณลบที่อยู่ร้านค้าหลักไปสร้างเพจร้านค้าย่อยแล้ว แล้วก็ร้านค้าหลักคุณจะไม่สามารถเป็นจุดเช็คอินได้อีกต่อไปนะครับ ตามที่กล่าวมาต้นคลิปเลยนะว่าถ้ามีหลายสาขาให้ไปเปิดหลายเพจ และให้ลูกน้องดูแลดีกว่าสร้างเป็นเพจย่อยหลายๆเพจนะครับ ระบบอาจจะ error หรือมีปัญหาเพราะว่าระบบร้านค้าย่อยหลายร้านค้า ผมเห็นหลายคนทักเข้ามาหาผมเรื่องเพจจุดเช็คอินหาย
คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับรูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ